เมื่อพวกเขาย่ำเท้าลงบนผืนดิน ยุคสมัยใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาเป็นดวงวิญญาณผู้กล้าที่ถูกหลอมขึ้นมาใหม่ผ่านสายลมแห่งชีวิตจากพิภพแอร์ซี พวกเขาเป็นดั่งความพิโรธของเทพ Sigmar โดยพลพยุหะ Stormcast Eternal พวกเขาจะมุ่งสู่ Mortal Realms เพื่อจุดประสงค์เดียว คือสงคราม สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คลิปประวัติกองทัพ Stormcast Eternal ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในกองทัพสุดแข็งแกร่งของ Age of Sigmar กัน จะเป็นอย่างไรไปรับฟังพร้อมกันครับ Stormcast Eternal กองทัพที่เปรียบดังเสียงคำรามแห่งสวงสวรรค์ สายฟ้าคลั่งที่จะทำลายเหล่าเคออส พวกเขาเป็นกองกำลังจากพิภพสวรรค์แอร์ซี พวกเขาจะถือค้อนศึก Warhammer เข้าสู่สนามรบพร้อมกับโล่อันใหญ่ ชุดเกราะสีทองที่ถูกตีขึ้นจากแร่ซิกมาไรส์ พวกเขาเป็นกองทัพที่ถูกสร้างขึ้นมาจากดวงวิญญาณของเหล่าวีรชนจากโลกเก่า มาหลอมไหม้จนกลายเป็น Stormcast Eternal ที่แข็งแกร่งและเป็นอมตะ กองทัพ Stormcast Eternal ถูกแบ่งออกเป็นหลายหน่วยรบ แต่หน่วยที่เป็นทหารราบในสนามรบคือ Liberator ที่จะถือค้อนศึกและโล่อันใหญ่มุ่งหน้าเข้าสู่สนามรบเพื่อทำลายล้างศัตรูในระยะประชิด ในขณะเดียวกัน ฝนธนูพิฆาตของเหล่า Judicator ก็จะพุ่งเข้าสู่ร่างของข้าศึกอย่างรวดเร็ว จนไม่อาจจะหลบเลี่ยงได้ นอกจากนั้นยังมีปีกแห่งแสงของเหล่า Prosecutor โบยบินอยู่เหนือท้องฟ้า พร้อมที่จะพุ่งเข้าใส่ศัตรูได้อย่างรวดเร็ว หากบนท้องฟ้ายังไม่น่าหวั่นเกรง ยังมีกองทหารโจมตีฉาบฉวยอย่าง Dracothier Guard และ Evocator และยังมีเหล่าทหารราบอาวุธหนักอย่าง Retributor และ Paladin ที่ถือค้อนหนักพร้อมที่จะเหวี่ยงเข้าใส่ข้าศึกอย่างเต็มที่ ประวัติศาสตร์ของโลกใหม่ได้บันทึกถึงประวัติศาสตร์ของ Stormcast Eternal ไว้ โดยกล่าวถึงองค์เทพ Sigmar ที่ได้ล่องลอยอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าและเศษซากของโลกเก่าหลังเหตุการณ์ The End Times ในตอนนั้นได้มี The Great Drake Dracothier ล่องลอยผ่านมา จนได้มาพบกับ Sigmar ที่กำลังล่องลอยอยู่อย่างไร้สติ ดราโกเทียจึงได้ปลุกชีพ Sigmar ขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อเขาตื่นขึ้นมา เทพ Sigmar ก็ได้หลอมสร้อยคอขึ้นมาจากแกนโลกเก่า และได้นำแร่ซิกมาไรส์กลับมาที่ Mortal Realm ภายหลังการสร้างโลกใหม่ ภายหลังการถือกำเนิดของ Mortal Realm การสิ้นสุดของ Age of Myth และโลกใหม่ได้เจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อนั้นก็ทำให้เหล่าเทพเคออสหันกลับมามองยังโลกใหม่อย่างสนอกสนใจ Archaon the Everchosen จอมทัพแห่งเคออสได้กรีธาทัพเหล่า Warrior of Chaos Beasts of Chaos และเหล่าข้ารับใช้ของเทพเคออสมุ่งหน้ามายัง Mortal Realm เพื่อทำลายโลกใหม่ เมื่อเห็นว่าพวกเคออสได้กลับมาอีกครั้ง เทพซิกมาจึงได้นำกองทัพของเหล่ามนุษยชาติเข้าต่อกรกับกองกำลังของความมืด ทว่าเมื่อพระองค์ร้องขอกำลังเสริมจากพันธมิตรแห่งแพนธีออน แต่กลับไม่มีเทพองค์ใดตอบรับคำขอของเขาเลยแม้แต่องค์เดียว เป็นเหตุให้กองทัพของเทพซิกมาพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ต่อกองทัพแห่งความมืดของอาเคออน และด้วยความโศกเศร้าที่สูญเสียค้อนเกามาราชไป องค์เทพซิกมาจึงถอนกำลังกลับไปที่ Realm of Heaven อาร์ ซี และปิดผนึก Gate of อาร์ ซี อย่างแน่นหนา จากนั้นองค์เทพซิกมาก็จ้องมองความเป็นไปของโลกจากบนบัลลังก์ของพระองค์ และนับตั้งแต่ตอนนั้นประตูแห่งสวรรค์ก็ไม่เคยเปิดออกมาอีกเลย ในขณะที่เทพซิกมาจ้องมองมายังโลก พระองค์ก็มองเห็นภาพของเหล่าอดีตพันธมิตรแห่งแพนธีออนพ่ายแพ้ไปทีละตน แม้แต่นากัชและกอค่ามอคค่าที่ว่าแข็งแกร่งยังพ่ายแพ้ให้กับกองกำลังของเทพเคออสที่นำโดยอาร์เคออนเดอะเอเวอร์โชเซนผ่านไปหลายพันปีหลังจากพระองค์เอาแต่เก็บตัวอยู่ภายในพิภพแห่งสวรรค์อาซี ประตูแห่งสวงสวรรค์ก็ได้เปิดออกอีกครั้งพร้อมกำลัง Stormcast Eternal จำนวนมหาศาลที่ออกมาจากประตูสวรรค์ และนั่นก็หมายถึงยุคสมัยแห่งการล้างแค้นของเทพซิกมาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว กองกำลัง Stormcast Eternal ทั้งหมดต่อสู้ด้วยกลยุทธ์และแผนการที่รอบคอบ และแทบจะไม่เคยผิดพลาด ร่างกายและพละกำลังที่พวกเขาได้รับมาใหม่นั้น พร้อมที่จะต่อสู้เสมอ แต่พวกเขาไม่ได้เพียงต่อสู้เพื่อมนุษยชาติหรือเทพซิกมาเพียงเท่านั้น พวกเขายังต่อสู้ในฐานะความพิโรธของเทพซิกมาที่มีต่อกองทัพเคออส ที่พวกมันได้ทำเอาไว้กับพิภพและประชาชนของพระองค์ ในการรบหลายครั้ง Stormcast Eternal ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นได้นำกลยุทธ์มาใช้ในการรบ โดยได้มีการจัดรูปแบบกองทัพตามสถานการณ์และความสามารถของผู้นำทัพ โดยสามารถแบ่งรูปแบบการจัดกระบวนทัพออกมาได้ทั้งหมด แปด กระบวนทัพ กระบวนทัพที่หนึ่ง Lord of Storm เป็นรูปแบบกระบวนทัพที่มักจะนำมาใช้ในการคุมพื้นที่สนามรบ โดยเป็นรูปแบบกระบวนทัพที่ให้ความสำคัญกับผู้นำทัพเป็นหลัก โดยมีการปลุกขวัญกำลังใจทหาร โดยการเรียกพลังแห่งสวงสวรรค์จู่โจมกองทัพศัตรูจนแตกกระเจิง กระบวนทัพที่สอง Hammer Strike Force เป็นรูปแบบกระบวนทัพที่มักใช้ในการจู่โจมอย่างกระทันหัน เพื่อไม่ให้ศัตรูได้ตั้งตัว โดยเป็นการจู่โจมของเหล่าอัศวินค้อนหนัก Retributor มักใช้ในการจู่โจมอันรวดเร็ว เพื่อให้โจมตีกองทัพศัตรูให้แตกกระจายด้วยความบ้าคลั่งของเหล่า Retributor กระบวนทัพที่ สาม Thunderhand Brotherhood เป็นกระบวนทัพพื้นฐานที่มักใช้บ่อยในการรบ เป็นการตั้งรับด้วยโล่อันใหญ่ของเหล่า Liberator เรียงตัวกันเป็นแนวกำแพงที่แข็งแกร่งที่คอยรับข้าศึก ในขณะเดียวกัน เหล่า Judicator ที่ยืนอยู่เบื้องหลังแนวกำแพงโล่เบื้องหน้า ก็จะยิงลูกธนูพิฆาตเข้าใส่ข้าศึกที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามา นับได้ว่าเป็นรูปกระบวนทัพที่สามารถใช้ได้ในทั้งการตั้งรับและการโจมตี รูปกระบวนทัพที่ สี่ Vanguard Wing เป็นรูปกระบวนทัพที่ใช้ในการจู่โจมอย่างเต็มรูปแบบ โดยเหล่า Prosecutor และ Liberator จะเปิดฉากบุกโจมตีพร้อมกัน ทั้งทางบกและทางอากาศ เป็นรูปกระบวนทัพที่สามารถเปิดฉากโจมตีศัตรูได้ถึงสองทาง และจะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นหากมีเหล่า Dracothier Guard คอยจู่โจมฉาบฉวยอีกทางหนึ่ง รูปกระบวนทัพที่ ห้า Devastation Brotherhood เป็นกระบวนทัพที่มักใช้ในการจู่โจมอย่างรุนแรงของเหล่าพาลาดีน โดยเหล่าพาลาดีนจะมีการเรียกใช้สายฟ้าอย่างรุนแรงโจมตีใส่ศัตรู เป็นลูกกระบวนทัพที่มักจะใช้ในการทำลายแนวรบของศัตรู และโดยการโจมตีอย่างรุนแรงในบางครั้งอาจถึงขั้นทำให้กองทัพของศัตรูพ่ายแพ้ได้เลย กระบวนทัพที่ หก Wardens of the Realmgate เป็นรูปกระบวนทัพที่มักใช้ในการตั้งรับข้าศึก โดยเป็นการตั้งแนวรบล้อมเป็นชั้นๆ โดยมีจอมทัพอยู่ตรงกลาง ซึ่งก็มักจะเป็น Lord Celestant ที่จะนำรูปกระบวนทัพนี้มาใช้ เรียกได้ว่าเป็นแนวรบที่ป้องกันแข็งแกร่งดังป้อมปราการที่มีชีวิต รูปกระบวนทัพที่ เจ็ด Thunderstrike Brotherhood เป็นรูปแบบกระบวนทัพที่ Lord Celestant มักจะนำมาใช้ในการโจมตีกองทัพศัตรู โดยพลังทั้งจากสรวงสวรรค์และสายฟ้าคลั่ง ที่สามารถทำลายกระบวนทัพข้าศึกได้อย่างราบคาบ กระบวนทัพที่ แปด Annihilation Brotherhood เป็นรูปแบบกระบวนทัพที่มักนำมาใช้ในการบุกโจมตีป้อมปราการของศัตรู โดยการเรียกสายฟ้าคลั่งลงมาที่ปราการข้าศึก ร่วมกับการบุกโจมตีทั้งจากทางอากาศและภาคพื้นดิน สามารถทำลายป้อมปราการข้าศึกให้พังทลายลงได้อย่างราบคาบ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ